เหนื่อยๆไงไม่รู้อะ อากาศมันร้อนด้วยแหละ คุณจิงกะเบล คุณเบล คุณไปไหนมา เป็นยังไง โอ้เมื่อคืนทำสโนไปค่ะ เมื่อคืนน้องทำสโนค่ะ ไม่ไหวค่ะยี่แม่จะปวดหัว คุณไม่เข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยาชีนอนแล้วแน่ๆเลยอะ แต่พี่โตอ่ะหมุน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  มันเป็นยังไงคะตอนนั่งน่ะหนูต้องรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกอะ พี่เบลไม่ต้องเลย คุณเป็นยังไง ไม่รอ คุณเป็นยังไงอ่ะ ฉันคิดถึงเธอตั้ง2 วัน ไม่ได้คุยกันเลย แล้วเธอก็นุนดิ่งกันแล้วก็ไอ้นี่ก็คิดอยู่โอ้คุณเบลไปไหนวะ พี่เบลไปไหนวะ เออ พี่โตก็ถามหาพี่เบลเนี่ย เราก็รอ ไลฟ์สดรอทุกวัน ไอพี่อาวัดนะ แล้วพี่เบลทานข้าวหรือยัง วันนี้นอนเผื่อ โอ้ยให้เขานอนเถอะ อีแม่เหนื่อยอู้อยุธยา ให้พี่โตไปวิ่งเล่นพี่โต เราไปกินสายไหมกันดีกว่าปะ เราไปกินสายไหมอยุธยากันดีกว่าปะไปเปล่าพี่โต ไปกวนไงเมื่อช่างเมื่อกี้เนี่ย ไปกัดต้นไม้เมื่อกี้เนี่ยอะไรอีกแอปหนึ่งอะนะ ไปกัดใบไม้ เรารู้สึกแบบอ๋ออยากจะปีแต่กว่ามันจะโตค่ะ มันจะมีต้นหนึ่งสายไหม มันอ้วนพี่โตไม่อ้วน สายไหมมันอ้วนตรงไหนมันเรียวๆคุณเนี่ย มันเขี้ยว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  พ่อแม่ป๊อปคอร์นยังเนี่ยรออยู่เนี่ย ก็เลยแบบเออมันร้อนแบบว่า ถ้าเปิดแอร์ข้างล่างรู้อะ พี่เบลไม่ต้องเลย คุณเป็นยังไง ไม่รอ คุณเป็นยังไงอ่ะ ฉันคิดถึงเธอตั้ง2 วัน ไม่ได้คุยกันเลย แล้วเธอก็นุนดิ่งกันแล้วก็ไอ้นี่ก็คิดอยู่โอ้คุณเบลไปไหนวะ พี่เบลไปไหนวะ เออ พี่โตก็ถามหาพี่เบลเนี่ย เราก็รอ ไลฟ์สดรอทุกวัน ไอพี่อาชีไม่รอดพี่อาชีหลับไปแล้ว อาจจะโตยังไม่หลับนะครับชิงจ่อเพื่อนๆ มีข่าวจะมาบอกค่ะ มีข่าวจะมาบอกค่ะ เนี่ย สิงโตท้องแล้วเนี่ยสิงโตท้องป่องอ่ะครับพี่ๆครับ สิงโตท้องป่องอ่ะครับ ดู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  โอ้ยไอ้อ้วน ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้ให้ไปแล้วนะ ฉันรู้ว่าเธอให้ไปแล้วอะแต่ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอโอเคไหม เธอสบายดีไหม คุณเบล คุณเหนื่อยๆไงไม่รู้อะ อากาศมันร้อนด้วยแหละ คุณจิงกะเบล คุณเบล คุณไปไหนมา เป็นยังไง โอ้เมื่อคืนทำสโนไปค่ะ เมื่อคืนน้องทำสโนค่ะ ไม่ไหวค่ะยี่แม่จะปวดหัว คุณไม่เข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยาชีนอนแล้วแน่ๆเลยอะ แต่พี่โตอ่ะหมุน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  มันเป็นยังไงคะตอนนั่งน่ะหนูต้องรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกอะ พี่เบลไม่ต้องเลย คุณเป็นยังไง ไม่รอ คุณเป็นยังไงอ่ะ ฉันคิดถึงเธอตั้ง2 วัน ไม่ได้คุยกันเลย แล้วเธอก็นุนดิ่งกันแล้วก็ไอ้นี่ก็คิดอยู่เออคุณเบลไปไหนวะ พี่เบลไปไหนวะ เออ พี่โตก็ถามหาพี่เบลเนี่ย เราก็รอ ไลฟ์สดรอทุกวัน <laughs> ไอพี่ยา